中国的莉莉全部纹上来。
Welcome to TakeKpop จากทุกคนวันนี้แอดมาพูดถึงน้องลิซ่านะ ก็เป็น point ที่เราจะวิเคราะห์กันแบบลงลึกไม่ข้ามสาระสำคัญนะทุกคน แอดจะเล่าให้ฟังว่าลิซ่าหรือที่พวกเรารู้จักกันดีในนามลลิสามโนบาล น้องเป็นคนไทยที่ประสบความสำเร็จระดับโลก แต่สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ น้องไม่ได้ดังเฉพาะในเกาหลี หรือในประเทศตะวันตกเท่านั้น แต่น้องยังได้รับความรักมหาศาลจากแฟนคลับชาวจีนด้วย ใช่จ้ะ วันนี้แอดจะมาลงลึกเรื่องแฟนคลับชาวจีนของลิซ่า มาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมประเทศจีนเนี่ยที่มีดาราเยอะมากๆ ทั้งนักร้องนักแสดงไอดอลหรือว่าอินฟูเนี่ยมีเยอะจริงๆ แล้วในเมื่อเขามีเยอะขนาดนี้ทำไมเขาถึงได้หลงรักหลงไหลลิซ่าแอดจะเล่าให้ทุกคนฟังกันจ้ะ ก่อนอื่นเนี่ยแอดจะพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงที่ลิซ่าเริ่มเป็น member ของ BLACKPINK เนอะตอนนั้นเนี่ยกระแส K-POP เริ่มมีอิทธิพลในจีนมากอยู่แล้ว แต่ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็เริ่มจำกัดสื่อเกาหลีทุกคน หลังจากมีปัญหาด้านการเมืองเนอะทำให้ศิลปินเกาหลีจำนวนมากเนี่ยไม่สามารถโปรโมทในจีนได้อย่างเต็มที่ แต่ในช่วงที่หลายคนกำลังถูกจำกัดพื้นที่การสื่อสารลิซ่ากลับเป็นหนึ่งในไม่กี่ศิลปินที่ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยทุกคน และเหตุผลแรกที่แอดจะพูดก็คือ ภาพลักษณ์และทักษะนั่นเองลิซ่าเป็นคนที่โดดเด่นมากในเรื่องของการเต้น ความเป็นมืออาชีพ ทักษะการเต้นของน้องถูกยอมรับจากทั้งแฟนเพลงและศิลปินอื่นๆทั่วโลก แต่สิ่งหนึ่งที่คนจีนนับถือมากๆก็คือ ความพยายามและความมีระเบียบวินัยนั่นเองทุกคน ซึ่งตรงนี้ลิซ่าแสดงออกให้เห็นชัดเจน ตั้งแต่สมัยเป็น trainee แล้ว น้องเริ่มฝึกตั้งแต่ยังเด็กเนาะน้องเติบโตในเกาหลีเลยก็ว่าได้ในตอนนั้น ซึ่งน้องก็อายุน้อยมากจริงๆ แล้วน้องก็โอ้โห ทุกคนน้องต่อสู้มากๆเลย ทั้งเรื่องของภาษา ทั้งเรื่องของการแสดงออกการเต้นการร้องการแรปเรียกได้ว่าลิซ่านั้นต้องต่อสู้กับทุกอย่างเลย และประเทศจีนเนี่ยบอกเลยนะ ว่าคนบ้านเขาเนี่ยนับถือมากๆกับคนที่มีความพยายามขนาดนี้ เพราะเหตุนี้แหละลิซ่าก็เลยได้ใจคนจีนไปจำนวนมากทุกคน และอีกหนึ่งจุดนะที่ทำให้ลิซ่ากลายเป็นขวัญใจของชาวจีนมากยิ่งขึ้นอีกเนี่ย ก็ต้องพูดถึงรายการ Youth With You นั่นเอง ที่ออกอากาศในปี 2020 แล้วก็ปี 2021 เนอะลิซ่าเนี่ยได้รับบทบาทเป็น mentor สอนเต้นให้กับผู้เข้าแข่งขัน ซึ่งเป็นรายการออดิชั่นชื่อดังของประเทศจีนทุกคน การปรากฏตัวของลิซ่าในรายการนี้เนี่ยเปลี่ยนภาพจำของคนจีนต่อศิลปินต่างชาติไปเลย เพราะน้องเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่สวยแล้วก็เก่งเท่านั้นนะ แต่น้องยังใจดีด้วย และน้องก็จริงจังมากๆในการทำงาน และน้องไม่เคยพูดจาทำร้ายจิตใจใครเลย น้องใช้ภาษาในการสื่อสารออกมาแบบมีมารยาทและน่ารักมากๆ ด้วยความที่น้องเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบนี้ ก็เลยทำให้ลิซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน แล้วก็โด่งดังไปทั่วโซเชียลจีนเลย เพราะคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่นะอย่าง commentator หรือว่าเทรนเนอร์ของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างแอดพูดตรงๆว่าก็จะค่อนข้างแบบจริงจังดุดันใช่ไหม แต่ว่าลิซ่าเนี่ยมีทั้งความนุ่มนวลและก็ความจริงจังในแบบของลิซ่าก็เลยออกมาดีมากๆ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยตอนที่รายการ Youth With You กำลัง on air ในช่วงนั้นเนาะบนแพลตฟอร์มสำคัญอย่างเว่ยบอเนี่ยมีคนแชร์คลิปของลิซ่าเยอะมากๆ ตอนที่น้องเต้น ตอนที่น้องหัวเราะ หรือแม้แต่ตอนที่น้องเนี่ยมีโมเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการมองด้วยสายตาที่จริงใจ หรือว่ารอยยิ้มของน้องเนี่ยก็แชร์ออกไปเยอะ แล้วก็เป็นไวรัลทุกครั้งที่มีการแชร์ด้วย ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ทำให้คนจีนเนี่ยหลงใหลและก็หลงรักในตัวลิซ่ามากยิ่งขึ้นนะ และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือวัฒนธรรมของจีนนั่นเองทุกคน ซึ่งแน่นอนแหละ คนจีนเนี่ยเขามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกับคนอื่นอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าลิซ่าแน่นอนแหละ เป็นคนที่มีความพิเศษมากๆเลยลิซ่าเนี่ยเรียกได้ว่ายอมรับในทุกวัฒนธรรมนะ แม้กระทั่งแฟนจีนเนี่ยลิซ่าก็มีการทำให้ตัวเองเนี่ยฝึกฝนเนาะสามารถสื่อสารเป็นภาษาจีนได้ด้วย น้องเรียกได้ว่าทุบกำแพงแตกกระจุยเลยทุกคนทำให้น้องเนี่ยเข้าถึงแฟนคลับจีนได้แบบจริงจังมากขึ้น แล้วมันก็ดูจริงใจมากด้วย ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ลิซ่าเนี่ยตั้งใจทำออกมานะทำให้คนจีนเนี่ยยิ่งหลงไหลหลงรักลิซ่าเข้าไปอีก โอ้โห แอดบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยลึกแล้วก็ยาวมากนะทุกคนอ่ะเราไปกันต่อดีกว่านะ นอกจากนี้ต้องบอกว่าความนิยมของลิซ่าในจีนเนี่ยมาจากอิทธิพลด้านแฟชั่นและภาพลักษณ์ระดับโลกของลิซ่าด้วยนะทุกคน โอเคแหละน้องเป็น global brand ของหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดัง ซึ่งแอดบอกเลยว่าทุกแบรนด์ดังที่แบบเป็น high-end luxury แบรนด์แพง ๆ ไม่ว่าจะเป็นบูการีไม่ว่าจะเป็นหลุยเนี่ย ต่างเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมในประเทศจีนมาก ๆ นะทุกคน เอาเป็นว่าในจีนเนี่ยแทบจะเป็นโอ้โหประเทศที่คลั่งไคล้แล้วก็ชื่นชอบในสินค้า high brand มาก ๆ เพราะงั้นแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็จะให้ความใส่ใจกับประเทศจีนเป็นพิเศษนะ บอกเลยว่าช็อปของหรูๆมีเพียบไปหมด และลิซ่าก็ทำงานร่วมกับแบรนด์เหล่านั้น แต่ภาพลักษณ์ของลิซ่าทุกคน น้องไม่ได้ดูเย่อหยิ่งน้องไม่ได้ดูแบบ เข้าถึงไม่ได้ทุกคนนึกออกไหมน้องทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เหล่านี้เนี่ยมันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นทำให้รู้สึกว่าเข้าถึงได้ ยิ่งทำให้คนจีนเนี่ยรู้สึกหลงใหลลิซ่าเข้าไปใหญ่ ทั้งชอบไฮแบรนด์อยู่แล้วด้วย ทั้งการมีลิซ่าเข้ามาร่วมงานด้วย มันทำให้คนจีนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห ยอมลิซ่าหมดใจเลยแหละ และอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยตอกย้ำความสำเร็จของลิซ่าในจีนก็คือ การตลาดของแฟนคลับจีนนั่นเอง ต้องบอกว่าแฟนคลับจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มแฟนคลับที่ทรงพลังที่สุดในโลกก็ว่าได้ แฟนคลับจีนของลิซ่าเนี่ยมีการจัดระบบระเบียบตลอดเวลาทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทให้ลิซ่าอย่างมืออาชีพ การซื้อบิลบอร์ดทั่วเมืองใหญ่ ๆ หรือว่าการจองพื้นที่ต่างๆ เพื่อโชว์แสดงให้เห็นถึงภาพของลิซ่า คือมีโครงการที่ทำเพื่อลิซ่าเนี่ยเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการบินโดรน การขึ้นตึก ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าแฟนคลับกลุ่มนี้เนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันทุกคน เพราะเขาถือเป็นแรงผลักใหญ่ ๆ เลย ที่ทำให้คนจีนอีกมากมายเนี่ยสามารถเข้าถึงลิซ่าได้ และพอเข้ามาได้ดูลิซ่าแล้ว ก็โดนตกไปเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ตัวลิซ่าเท่านั้นที่ขยายฐานแฟนคลับให้กับตัวเอง แต่ว่าแฟนคลับจีนที่มีขนาดใหญ่ที่มีความหลงใหลต่อลิซ่าเนี่ยก็ช่วยผลักดันในการขยายฐานต่อด้วยจ้ะ และสิ่งสุดท้ายที่แอดคิดว่าจะพูดในคลิปนี้ ซึ่งเอาจริงๆข้อมูลมันมีมากกว่านี้ แต่แอดคัดมาเฉพาะข้อที่มันสำคัญสำคัญนะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้คนจีนเนี่ยหลงใหลและก็หลงรักลิซ่าเป็นพิเศษเนี่ยแอดว่าข้อนี้ก็คล้ายๆกับแฟนคลับทั่วโลกนะ นั่นก็คือบุคลิกของลิซ่านั่นเอง ต้องบอกว่าเวลาที่มีกล้องหรือไม่มีกล้องลิซ่าไม่เคยเสแสร้ง ยิ้มคือยิ้มจริง หัวเราะคือหัวเราะจริง และลิซ่าไม่พยายามทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าใคร ความเป็นธรรมชาติที่ธรรมดานี่แหละ ที่ทำให้แฟนคลับจีนเนี่ยมองว่าลิซ่ามีความแตกต่างจากคนอื่นๆ แตกต่างจากศิลปินอื่นๆ ตรงนี้แหละเป็นตัวแบ่งให้เห็นได้ชัดเลยว่าทำไมประเทศจีนที่มีไอดอลเยอะแยะมีดารามากมาย แต่กลับไม่สามารถสู้ลิซ่าได้ตรงนี้ ก็ด้วยความที่ความเป็นตัวตนของลิซ่านี่แหละ ที่เอาชนะใจชาวจีนได้แบบอยู่หมัด ความที่น้องเป็นน้องนี่แหละทุกคน บอกเลยว่าน้องเนี่ยกระแสในจีนดีเสมอจริง ๆ ย้อนกลับไปอย่างตอนที่ปล่อยซิงเกิลอย่างลาลิสากับมันนี่เนี่ย น้องก็ติดอันดับในแพลตฟอร์มจีนนะ แม้ว่าจะไม่มีการโปรโมทโดยตรง แฟนจีนเนี่ยใช้ VPN เพื่อมุดมาดูคลิปของน้องใน YouTube และสตรีมมิ่งเพลงของน้อง เพื่อให้ยอดของน้องสูง ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแฟนจีนเนี่ยรักลิซ่าจริงๆทุกคน โอ้โห แอดบอกเลยว่าถ้าแอดเล่าหมดงานนี้เนี่ยยาวกว่านี้แน่นอนนะ เอาเป็นว่าวันนี้แอดเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อน ลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอลแต่ลิซ่าคือศิลปินที่คนทั้งโลกหลงใหลและหลงรัก และถ้าชอบคลิปแอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ที่นี่คือ TakeKpop จ้า